ตั้งแต่เริ่มบวชทั้งสองคน บวชพร้อมกัน และมีการช่วยงานกฐินต่อของวัด เพื่อที่จะรวบรวมเงินช่วยงานกฐินวัดป่าอุบลวัน ชาวบ้านก็ซ่อยกัน รวบรวมเงินเพื่อซ่อยงานกฐิน มันก็สิยุ่งยากแหน่เนาะพี่น้อง แต่ก็ร่วมมือร่วมใจกันดี บ่มีหยังมาขัดข้องได้ เฮาก็ซ่อยกันอย่างม่วน พับผ้ากฐิน เพื่อจะให้คนที่มาร่วมงานได้ใส่ผ้ากฐิน ถวายวัดได้ตามใจกำลังศรัทธา ซ่อยเร่งมือซ่อยกันเฮ็ด ผ้ากฐินกับผ้าไตรต้องใช้เป็นจำนวนหลาย ให้ครบสำหรับคนที่จะมาซ่อยงาน เพิ่นจะได้ถืองามๆ เนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด ถึงแม่ชีและพระได้ซ่อยกันเฮ็ด ร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ด จักญาติโยมก็ซ่อยกันเฮ็ด สิได้ออกมางาม ตกแต่งวัดงามๆ เอื้อยลาวก็ตั้งใจพับผ้าไตรอย่างคัก เพื่อสิได้ซ่อยงานกฐิน เพื่อลาวก็ว่า โอ้ย เกิดมาเพื่อสิได้งามๆ เนาะ คือจั่งเฮาพับผ้า โอ้ย เอางามชาตินี้เด้อ ว่าซั่น อย่าว่าแม่นชาติหน้าเด้อ ตั้งอกตั้งใจขนาด ผลที่ได้กองเอเล่ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ล่ะ ออกมาก็สวยงาม ตามความต้องการ ความตั้งใจของทุกคน หลังจากหั้นกวาดวัด ทำความสะอาดตามกิจของแม่ชีเนาะ ข้าน้อย กวาดไป กวาดไป วัดสิได้งามๆ น้ำยาล้างถ้วยก็เฮ็ดเอง เพื่อสิได้ใช้ในครัวเรือน เพื่อสิได้ใช้ในวัดในวา สิได้บ่ต้องซื้อ ซ่อยกันเฮ็ดกันทำ งานกฐินนี่ต้องใช้หลายแน่นอน ถ้วยชามกองเอเล่แท้ ต้องใช้น้ำยาหลาย ซ่อยกันเฮ็ด สิได้มีใช้ในวัดในวา พุ้นนะ เอื้อยลาวก็ตั้งใจคักเด้นี่ ร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดเนาะ สิได้ออกมาได้หลายๆ หลังจากเฮ็ดน้ำยาล้างถ้วยบ่ได้แล้วแล้ว ทำความสะอาดห้องน้ำต่อค่ะน้อย เฮ็ดไป สิได้บุญหลายๆ วัดวาสิได้งามๆ แม่นหยังล่ะนะ เขาเสื้อน่ะ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ถู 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 ถูไป นี่ละผลที่ได้ ห้องน้ำสิได้หอมๆ ญาติโยมมาเข้าก็สิได้หอมๆ ถูไป เฮ็ดไป ล้างไป ล้าง ล้าง ถู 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 ล้าง ล้าง ห้องน้ำทั้งเบิด 12 ห้อง วัดป่าอุบลวัน ก็จะมีตอนนี้มี 12 ห้องเนาะ ถูถูล้างล้าง ถูถูล้างล้าง ซ่อยกันเฮ็ดกันทำสิได้แล้วเร็วพี่น้อง พอมาก็เริ่มเตรียมเฮ็ดข้าวต้ม เช้าของงานกฐิน ซ่อยญาติโยมก็มาซ่อยกันเฮ็ดงานกฐิน โรงทานหลายหลาย มีโรงทานข้าวจ้งข้าวจี่ เพิ่นก็ซ่อยกันมาเฮ็ดซ่อยกันทำ บุญสิได้มีหลายๆ เนาะ ข้าวจี่ฮ้อนๆ ยามเช้านี่เหมาะคักคนอีสานเฮา ซ่อยกันเฮ็ดกันทำ ซ่อยกันกินพร้อม เพิ่นก็จี่แซ่บของเพิ่นอยู่ ข้าวจี่ฮ้อนๆ มาเด้อข้าวจี่ ต่อแถวเรียงคิวกันเข้ามา ข้าวจี่ฮ้อนๆ มื้อนี้ หอมห่วยเลย แม่ชีก็ซ่อยกันปั้นข้าวจี่ ร่วมทำบุญ และผู้ร่วมทำบุญจากโรงงานน้ำ คุณยายได้ถวายผ้าไตรให้กัณฑ์เทศน์ในคืนนั้น ตอนเช้าพิธีถวายผ้าไตร ถวายผ้ากฐิน ร่วมกันจบสิ้น งานกฐินวัดป่าอุบลวันก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว อนุโมทนาสาธุ อย่าลืมติดตามที่ช่อง kawa~i ฟาร์มเด้อเจ้าค่ะ